และนอกจากเบียคุยะที่ผมรักแล้วรักอีก ยังมีอีกหนึ่งตัวที่รองลงมา นี่ก็คือบังไคฮิสึกายะโทชิโร่ หัวหน้าหน่วยที่เด็กที่สุดนะครับทุกคนราชามังกรน้ำแข็งของเราโคตรเท่เป็นตัวใหม่ที่มาเลยนะผมว่ารออะไรอยู่ต้องเอาอยู่แล้วระดับ เอส เอส อาร์ ด้วยครับทุกคนถามก่อนตอนนี้ทุกคนใช้ตัวอะไรในการเล่นกันนะถ้าฮิสึกายะดีผมเอาแทนเบียคุยะเลยนะการันตีแปดสิบรอบตอนนี้ผมเผื่อๆไว้ห้าสิบใบดูดิมันจะได้หรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วลุยเฮสกะ เทนโย แต่ผมว่าคนน่าจะไปเติมอิจิโกะกันหมดนะแต่คุณจะไปเติมตัวประกอบกันทำไมครับ อุ้ยเฮ้ยลูเคียเฮ้ยจริงๆอันนี้ต้องจ่ายสามสิบห้าบาทนะทุกคน
死神ではない。朽木ルキア。
โอเคได้ลูเคียมาถือว่าแจ่มอยู่น้องตัวเก่งนะตัวเก่งอยู่โอเคอันนี้ไม่ได้อะไรได้แต่ตาประทับน้องครั้งที่สามโอเค
はじけ、
เฮ้ยเชี่ยฮินาโมริว่ะเอาวะพูดถึงฮินาโมริฉากนั้นมาตลอดเลยท่านไอเซนคะ
飛びよ。
คนดักไอ้ยังไม่ฉากมันดักจัดเอาละเหลืออีกสองรอบนะครับทุกคนก่อนที่เราจะต้องเติม เอาเชี่ยลูเคียสามโอ้โหเรียบร้อยครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายจงคิดถึงความเย็นไว้จงรับไปดาบหน้าหนาวประเทศไทย
死神ではない。
กูหนาวเลยเฮ้ยเรายังสามารถใช้เศษเปิดได้อีกรอบทุกคน โอ้โหไม่ได้ และนี่คือครั้งสุดท้าย
挽回
บังไข่
大グレン氷輪丸。
ไดกุเรน เฮียวริมารุ โคตรเท่
俺の武器は
เป็นตัวที่แบบ
この大気にある
คนอวยเยอะจริงครับทุกคนรวมถึงคนเขียนด้วยแม้ว่ามันจะเป็นกระสอบทรายก็ตามนะแต่ถ้าใครยังไม่ชัวร์ว่าจะลองสุ่มดูดีหรือเปล่าลองเนี่ยทุกคนตัวทดลองใช้
すべての水だ。しょうがねえな。
เชี่ยโคตรเหมือน ดูดิเฮ้ยดูดิดูดิดูดิ โคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่ โอ้โห แล้วพอเราปลดล็อก skill แรกได้ใช่ไหมครับทุกคน skill หนึ่งใช้ได้อีกรอบไปเลยมังกร แล้วการโจมตีธรรมดาทุกคนจะกลายเป็นมังกรตลอดนะโคตรเท่และสุดท้าย เบิ้งเคย
大グレン氷輪丸。
นี่ทุกคนดูดูดิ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  ดูดิแล้วเหมือนแม่งบินอยู่อะแล้วมันใช้ skill แรกซ้ำเลยนะ
逃がすかよ。
เนี่ยบินเหินแล้ว skill ปัดป้องเป็น
優先か。
skill พิเศษอีกเจ้า และหลังจากเราปลดปล่อยบังไค ใช้ท่าไม้ตายอีกรอบ
悪いな。
นี่ ตอนเนี้ยความรู้สึกผมนะผมว่าฮิสึกายะเก่งสุดแล้วทุกคนคือ skill มันดูแบบมันดูครบเครื่องอะเข้าใจ feel ว่า ตีหมูได้ตีไก่ได้แบบมันมันเอาหมดอะทุกคนดูดิดูดิ ใครจะเอากับมันไหววะรีวิวซึกยะกันเยอะละลุยดูเรื่องกันหน่อยดีกว่าเหมือนว่าคราวที่แล้วผมจะยังไม่ได้สู้กับเคนปาจินะครับทุกคนเพราะนั้นขอหน่อยดีกว่าเอาจริงเนี่ยบีดเล่มแรกที่ผมอ่านคือเล่มที่สู้กับเคนปาจินะครับทุกคนน่าจะเล่มสิบสามนะผมทำให้ผมรู้สึกว่ามึงจะสู้ยังไงวะเจ๊เจ๊เจ๊นะดูเดชอ ฮุบฮุบฮุบแดนหลบ เฮ้ยจ้าเวลาเราแดนหลบได้ครับคนมันติดสโลว์ลงเราต้องรีบฟันต่อลง โอเคอันนี้เหมือนจะเป็นร่างร่างแรกสุดเลยทุกคนยังไม่มีเกสนาเทนโชเลยนะฮึบ อ่ะไปกระโดดกระแทกลงอุ๊ยหลบได้จ้า หลบได้จ้าอะไรก็ได้นะครับทุกคนอย่าให้มันต่อผ้าปิดตานะเฮ้ยหลบได้จ้า เคาน์เตอร์นี่เรียบร้อยโดน แรงดาเมียของแกน่ะลดแล้วสินะ เอาแล้วนะเกสนาเทนโช เอาสรุปมันมีดีกว่าการโต้กลับเนี่ยสำคัญในเกมนี้มากๆครับทุกคนเพราะว่ามันจะลดแรงกดดันวิญญาณนมแล้วก็สลายแรงกดดันวิญญาณด้วยพอแรงกดดันวิญญาณมันหมดทุกคนมันจะโดนตีแรงมากนมฮึบ กัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีประธานด้วยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวโชว์ภาคเนื้อเรื่องกอบกู้โซไซตี้หน่อยละกันอิจิโกะโยรุอิจิโคมาอุระรวมทีมไป เฮ้ยเฮียมีคาสตีไว้ทุกคนมา เฮ้ยเอ้ยทุกคนผมถอยล่างปลดปล่อยสวัสดิการด้วย เกเสือเทนโช เคาน์เตอร์และทุกคนเห็นด้านซ้ายไหมครับมันคือทักษะสนามรบยังไงล่ะไอหมอนี่ชิงใช้ทางก่อนกูเหรอ โทกามุระอ้าโอเคอุ้ยคุณเลยนะพี่มันแตกแล้วทุกคนแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว นี่เป็นก๊อกสองนี่ว่ะและที่ผมเล่นเมื่อกี้ก็เป็นโหมดเนื้อเรื่องนะครับทุกคนแต่มันยังมีอีกเยอะจุดฟาร์มอาวุธ skill เหรียญท้าทายเต็มไปหมดสถานที่แห่งบททดสอบ dungeon ต่อเนื่องและรวมถึงการสู้กับบอสยังไงและที่ขาดไม่ได้โหมดตีบอสยังไงล่ะลองตีไอยักษ์ไหมผมอยากรู้เลยทุกคนว่ามันจะแบบไปอยู่ในฉากที่มันต้องยกประตูวะเบียคุยะยาจิรุโยรุอิจิ Let's go จริงๆสามตัวนี้เนี่ยไม่มีความสัมพันธ์กันดีนะทุกคนแบบดูมีความแบบ complicated เจ๊มีประตูจริงด้วยทุกคนจีรันโบยะ วุบ เซบงซากุระปาบ โอเคฉันหลบได้นะไหนยาจิรุฉันขอให้พลังของเธอสิจริงๆผมไม่คิดว่ายาจิรุจะมาเร็วขนาดนี้นะเพราะว่ามันโผล่มาสู้ตอนหลังเลยทุกคนฮึบเคาน์เตอร์ ฮึบได้สวย ฮึบสวย เออเออตอนเนี้ยสวยครับสวยครับน้อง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 ยาจิรุนี่อยู่ระดับ เอส อาร์ นะทุกคนไม่ใช่ตัวเก่งสุดนะเฮ้ยอันนี้ มันทำอะไรวะมันจำไม่ได้วะ โยรุอิจิตัวที่ผมชอบที่สุดเซ็กซี่แม่สาวแก้วปึ๊บว้า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โคตรโหดระดับมันต่างชั้นกันนะแค่ยศถาบรรดาศักดิ์ของตระกูลเนี่ยแกก็เทียบฉันไม่ได้แล้วยังไงล่ะ <laughs> ส่งท้ายเล่นโหมดดูเรื่องแบบ extreme ยากสุดแล้วถ้าพูดถึงความยากมันก็ต้องเล่นจีดินี่รอบนี้ผมขออนุญาตใช้อิจิโกะร่างแรกครับทุกคนเย้เย้แกสินะที่เอาลูเคียของฉันไป ฮึบฮึบ แก เคาน์เตอร์ เออ แกไม่รอดแน่ ฉัน จะขโมยเมียของแกไปเองพี่เรนจิแม่งนี่ขนาดยากสุดนะทุกคนแม่งอ่อนจัด เคาน์เตอร์โอเคสวย เฮ้ยเอาละอะอะไรอะ เชี่ยมีท่าพัฒนาการด้วยเฮ้ย ulti มา เออ เฮ้ยแรงดาวิดามันแตกแล้วทุกคนคิดไปคิดมากูว่ากูเอาอูริวมาสู้ดีกว่าทุกคนเนี่ยเพราะว่าอูริวมันเคยโดนเลนจิร่างนี้ตบอยู่ แม่งตีไก่โคตรเกรียน เฮ้ยท่าพิเศษมา ว้าอันนี้ ฟิลเดอร์ซัน ไปเอียคุ เฮ้ยเอียคุโลโก้มันทุกคนดูตัวตีดิปลดปล่อยสวัสดิกาจริงๆเอียคุนี่ก็เป็นตัวที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวนะครับทุกคนแบบว่าสายต่อสู้แบบ full damage อะเฮ้ย ulti มาเอาเลยนะ และอย่าให้ใครเห็นละ เออมาแล้วทุกคนโอ้ยดาบใหญ่ดาบใหญ่ หมุนไปเลยยิงหมุนยิงโจมตีแรง เอาละนะเรนจิตายซะเถอะมัน ว้า แกไม่มีทางได้ลูกเคียไปของหรอก ปิดฉากด้วยอูริวเลย ว้า เรียบร้อยแรงดาเมียของแกก็ไม่เท่าไหร่นะแล้วทุกคนแค่เข้าในเกมตอนนี้นะผมรับไปเลยปลดปล่อยขั้นต้นแจกฟรีสุ่มสามร้อยครั้งเยอะไปหรือเปล่าแถมมีรับฟรียี่สิบครั้งเมื่อเข้าสู่ระบบอีกแล้วก็มีตัวละครบีที่แจกตั้งแต่วันแรกอีกแจกเยอะงี้ไม่เล่นได้ไงอะและก่อนจะลากันนะก็ยมทูตนี่เลย login สิบสี่วันแจกของแถมเล่นเนื้อเรื่องจบแจกของอีกแถมยังมีตัวละครให้ตัวลองใช้ก่อนสุ่มกาชาด้วยนะเนี่ยมากดตรงกิจกรรมเลยนะทุกคนนะของแจกมันเยอะชิบหายเลยไงก็ฝาก BLEACH Soul Resonance ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับผมใครเป็นแฟน BLEACH ผมบอกเลยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าใครไม่เคยดูเรื่อง BLEACH นะผมก็อยากให้ทุกคนเปิดใจเข้ามาเล่นเกมนี้นะผมเพราะว่ามันมีเนื้อเรื่องด้วยรู้เรื่องแน่นอนแถมเป็นแอนิเมะที่ภาพสวยอีกไม่ต้องอ่านไปเสียเวลา BLEACH คือหนึ่งในห้าการ์ตูนที่ดีที่สุดของผมเชื่อผมนะทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมและเจอกันใหม่เมื่อมีฮอลโลเกียรติกันเทชู